การออกจากวงจรหนี้ต้องทำ3อย่างด้วยกันนะครับนี่เป็นนโยบายหลักของพรรคเพื่อไทยเลยหนึ่งคือต้องพักหนี้เขาก่อนนะครับพักหนี้เกษตรกรเราทำไปแล้วนะครับในรอบที่แล้วเราพักหนี้ 300,000 บาทนะฮะเป็นเวลา3ปีแต่คราวนี้เราไปคุยกับเกษตรกรมาบอกว่าไม่พอ 300,000 พวกเกษตรกรเป็นหนี้เยอะมากเราได้เพิ่มเป็น 500,000 บาทนะครับอันนี้อย่างที่บอกเราทำมาแล้วและจะทำอีกรอบหนึ่งนะครับแต่เพิ่มมูลหนี้เป็น 500,000 บาทพักหนี้3ปีพอเขาไม่ต้องจ่ายหนี้ปุ๊บเนี่ยเราจะไปประกันกำไรให้เขานะครับให้ make sure ทุกครั้งที่เขาทำนาเนี่ยเขาโรยเมล็ดไปเนี่ยไม่มีคำว่าขาดทุนแน่นอนนะครับผมเมื่อเขามีกำไรอย่างน้อย 30% ปุ๊บเนี่ยเขาก็จะเอากำไรที่มีเนี่ยมาสามารถใช้หนี้ทยอยใช้หนี้ไปได้นะครับอันนี้ขั้นที่2นะครับแล้วก็ต่อไปเนี่ยเราจะมีการลดเรื่องของรายจ่ายให้เขาผ่านทางเรื่องของคูปองปุ๋ยนะครับแล้วก็คูปองเมล็ด อันนี้ฟังเหมือนเป็นประชานิยมแต่ไม่ใช่นะครับเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยเราไปทำการศึกษามาบอกว่าปุ๋ยที่คนไทยใช้เนี่ยที่เกษตรกรไทยใช้เนี่ยเป็นปุ๋ยที่ไม่ตรงสูตรไม่เหมาะสมกับสภาพดินและไม่เหมาะสมกับเมล็ดที่ปลูกไปเราจะใช้ คูปองเนี่ยให้เกษตรกรมีปุ๋ยที่ถูกต้องนะครับต้องมีการวัดค่าดินก่อนแล้วก็มาขอปุ๋ยนะครับเรื่องของเมล็ดนี่สำคัญเหมือนกันนะครับเราบอกว่าเมล็ดพันธุ์ที่คนไทยเกษตรกรไทยใช้เนี่ยมันยังไม่ดีที่สุดนะครับมันมีเมล็ดที่ดีกว่าที่มียิวสูงกว่าเราจะทำการแจกเมล็ดพันธุ์ผ่านทางโครงการคูปองเมล็ดพันธุ์เนี่ยแต่จะแจกเมล็ดพันธุ์ที่มันดีนะครับเราแจกไปสัก crop 2 crop เนี่ยเดี๋ยวอีกหน่อยประเทศไทยทั้งประเทศนะครับก็จะมีเมล็ดพันธุ์ที่ดีแล้วก็ทำได้ผมว่าอันนี้เห็นด้วยกับพี่โบเป็นอย่างมากเลย
ปัญหานี้ก็จะลดลงนะ
ถูกต้องครับหยุดหนี้ก่อน
ชอบไหมเพื่อไทย
เราค่อยสร้าง
พี่เสริมให้น้องนิดหนึ่งเสริมน้องเพราะว่ามันเป็นคำถามของพี่
อ่าอ่าอ่า อ่า
พอเป็นคำถามของพี่โบ้น้องตอบ
อ่า
ทีนี้พี่ก็จะเสริมน้องนิดหนึ่งเกษตรกรฝากพี่มาฝากพี่แรมโบ้มาบอกว่า พักหนี้นะ3 ปี 5 ปีจะพัก10 ปีมันก็ไม่หมดหนี้ จะพัก3 ปี 5 ปีมันก็หมดหนี้
อ่า
เพราะว่าหนี้ธกส.มันยังเพิ่มเอาเพิ่มเอาเพราะราคาพืชผลมันตกตาม
เนี่ย
เขาอยากให้ราคาพืชผลราคามันสำปะหลังราคาอ้อยราคาข้าวเนี่ยมันสูง
อืม
แล้วราคาปุ๋ยถูกเดี๋ยวเขาใช้หนี้เองไม่ต้องพักให้เขา
ครับ
มันแค่ยากินยาแก้ปวดใช่ไหม
อันนี้
ใช่ไม่ให้ยาแก้ปวด
เดี๋ยวขอตอบก่อนนะขอตอบก่อน
ผม
ผมว่าอย่างที่บอกไปอะครับ
เดี๋ยว เพื่อไทยก่อนเพื่อไทยก่อน
ครับเรื่องของการพักเนี่ยสำคัญนะครับเพราะว่าถ้าต้องจ่ายทุกเดือนเนี่ยยังไงก็ไม่หมดหนี้แต่เห็นด้วยว่าต้องมีการเพิ่มรายได้นะครับก็เลยเป็นที่มาว่าทำไมถึงต้องมีโครงการประกันกำไรนะครับเพราะว่าปัจจุบันเนี่ยไอ้พวกค่าปุ๋ยค่าเมล็ดเนี่ยมันเพิ่มขึ้นทุกปีนะครับถ้าเราประกันราคาเนี่ยเกรงว่าจะไม่พอนะครับเลยมีการกำไร 30% ครับต่อไปนี้คนทำงานอย่างที่บอกไปหว่านปุ๋ยไปตั้งแต่วันแรกนะครับรู้เลยคุณจะได้เงินกำไรกลับมา 30% นะครับเงินไอ้ตรงนี้แหละที่เอาไปใช้ในการ จ่ายหนี้ได้
ไม่ใช่พักอย่างเดียวเพิ่มรายได้ให้เขาด้วยโอเค
ถูกต้อง ครับต้องสองทางพักเดียวเห็นด้วยไม่หายต้องพักและมีกำไรเอากำไรไปจ่ายหนี้
งั้น เพื่อไทยต้องสัญญานะเพื่อไทยต้องสัญญาว่า ราคามันสำปะหลังจะสูงถึง3 บาทได้ไหม
เดี๋ยว
เป็นละครับ
ไม่
ครับ ถูกต้องครับ
ไม่ใช่เดี๋ยวก่อน
ถูกต้องครับเป็น
คือเราเนี่ยไปขอเขาทำไมไม่เสนอว่าเราจะทำอะไรโอกาสมา
ทำไมเราไม่เอาเอง
เปล่า เขาบอกว่าเขาทำได้ไง
ครับ
ไอเราเนี่ยเข้าไปสิลองเลือกผมสิผมจะไปพูดทุกวันเลยจี้รัฐบาลทุกวันเลยว่าราคามันสำปะหลังต้องไม่ต่ำกว่า3 บาทราคาข้าวนะครับนาปังต้องไม่ต่ำกว่า10 บาทผมจะจี้ทุกวันเลย